มาที่อีกหนึ่งคู่กันนะครับหลังจากที่ปล่อยให้โตโน่ภาคินออกโรงยอมรับเรื่องขาเตียงสั่นนะครับวันนี้เนี่ยแตงโมนะครับก็กล้าพูดด้วยตัวเองแล้วแหละครับว่าเป็นเรื่องจริงแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นหย่ากันครับก็อยากจะขอเวลาให้คิดอีกสักหน่อยนึงก็ให้คุณโตโน่เนี่ยลองแก้ปัญหาดูก่อนครับส่วนตอนนี้ก็แยกกันอยู่มาประมาณหนึ่งเดือนแล้วแถมเขาก็บอกนะครับว่าเราก็ไม่ได้คุยกันเพราะว่ายังห่างกันอยู่ถ้าเกิดสมมุติเนี่ยว่าทางออกของเราคือการแยกทางกันนะครับโมก็เชื่อว่าทางนั้นเป็นทางที่พระเจ้าเลือกให้และโมจะบอกทุกคนเองครับ
ส่วนช่วงที่ห่างกันโตโน่คงไม่ปันใจให้คนอื่นและข่าวเชอเบลลันและลินที่เป็นมือที่สามนั้นโมก็ขอยืนยันแทนน้องว่าน้องไม่รู้เรื่องอะไรเลยส่วนข่าวเรื่องขายตัวที่โมอามีนาเนี่ยออกมาปกป้องเราน้องค่อนข้างใจร้อนนะคะโมก็บอกให้น้องใจเย็นลงส่วนเพื่อนอักษรย่อออ่างที่ปล่อยข่าวโมเนี่ยขอไม่พูดถึงบุคคลที่สามดีกว่าค่ะ เรื่องราวความรักที่อาจจะไม่ได้สีชมพู
ครับ
อืม
เมื่อกี้นี่ที่เห็นคุณเสกคุณการก็โพสต์รูปคู่กันด้วยอ่ะ
อ่ะก็ถือว่ายังไงซะแม้เราจะไม่ได้รักกันเหมือนเดิมก็จะต้องเป็นพ่อแม่ที่ดีกับลูกๆนะคะ
ครับ อืมนะครับ